Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday to you. อ้าวขอให้อเล็กอะไรอุ๊ยขอให้
ขอให้โกเล็กเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีแล้วอะไรอีก
นะ
อาเต้อะอวยพรเล็กหน่อยสิ
ขอให้ร่ำรวยค่ะ
ขอให้ร่ำรวยและไต่ละลูก
ขอให้รวย
มีแต่คนขอให้รวยเลย
ขอให้ชีวิตมีความสุขและเจริญนะครับ
โอ้โหไอโปตามมึง
โอ้ย
เอี้ยคิดอะไรมาแล้วกัน
อ๋อนะอ่ะ Happy birthday
to you.
อ้าวที่ตกทีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เล็ก